สวัสดีครับนี่ก็สู่ MineCraft Tropic กันละกัน XCO นะครับเนี่ยเป็นเเราไปต่อกันแล้วอ๋อโอ้ปลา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 กัน โอเคนะครับผมได้ทำการย้ายหมู่บ้านแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วกันเป็นร้านเก็บของสักอย่างครับแต่ ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เจอเลย เดี๋ยวผมทำเองเลยเบสเหรอ โอ้ตกปลาเดือดไม่เลย ไม่ได้ฮะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่กลัวมากเลยนะ สามารถ หารถได้ที่ไหนจากวันไหนก็ได้นะครับสบายครับสบายสบายสบาย สบายสบาย ใครชอบก็หารถเล่น ขอพี่เซิร์ฟเวอร์เลย ขอพี่เซิร์ฟเวอร์ด้วย ที่ให้ผมเล่นวันนี้ โอ้ยลืมแปะไฟ อ่ะ นี่แปะไฟ นี่ก็แปะไฟนั้นแปะไปเลยนี่ เจ็ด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  เฮ้ย โอเคครับบางคนว่าตัวเกมมันบั๊กออกนี่ เขาเรียกว่า ฝุ่นครับฝุ่น แล้วก็จะมีคลื่นด้วย แต่ครั้งนี้ไม่มีครับแต่ใบมันจะร่วงเยอะมาก แล้วก็จากความถี่ไม่เยอะ ทำไมร่วงเยอะ เยอะมากเลย เมื่อกี้ไม่เสียงหลอนนะเสียงลม นี่เป็น Minecraft Topic อีกแล้วโหน่าสนใจที่สุดในโลกนี้เลย ดูของว่ามีของเล่นอย่างทุกอย่าง มีของใหม่เยอะแยะเลย ถ้าใครเล่นเดี๋ยวก็ไม่แน่จะให้ลิงก์ไว้หรือไม่ก็ไม่ให้เพราะขี้เกียจ นี่ไปตกปลาได้แล้ว
ท่านผู้ชมเคยดื่มอะไรที่มันขาวๆหรือเปล่าครับ จะดื่มทีต้องกั้นหายใจ ผมเนี่ยเป็นคนชอบดื่มอะไรง่ายๆ ก็ easy ซุปไก่อร่อย easy มากๆ
มาตกปลากันดีกว่า ก็สามารถหากันได้ที่นี่ทั่วไปไหมครับ ครับชุมนุมตกปลาตกเลยครับ ไม่บรรยากาศตกปลาตอนนี้มันช่างดีจริงเลย เป็ดไม่ชอบไปไกลเลย3ตัวนะครับ เห็นแล้วตกมาเลยครับนี่หนึ่งสี่ตัวครับ โอ้ย ไหนคนจะด่ากูแย่งปลากูไปหมด โอเคครับตกปลาไปเลยครับ
คุณนายเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือครับ และอีกอย่างเนี่ยผมอยากจะ
เบ็ดเกียว
ให้เกียรติคุณแต่ จะกระทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีด้วยครับ ผมต้องขอบคุณคุณนายมากนะครับที่เมตตาผม
โอเคตกปลาตกปลานี่ได้ปลาหนึ่งตัวไม่มีสักตัวหนึ่งเลยว่ะ ดูปลาไม่โอ้ของก็มีน้อย
ให้ผมเรียกคุณนายอย่างเดิมดีกว่านะครับ
อย่าเบ็ด ไม่ต้องตกปลาก็ได้ที่นี่ยิ่งดึกยิ่งมันครับผม ไม่ได้หรอกคนธรรมดาตัวคนโลกนี้ ยี่ยังใครผิด ชาวบ้านงงครับทำไมฉันไม่อยู่เรื่องท็อปิก
เนาะ เพราะฉะนั้นอนุญาตให้
ตกปลาไม่เบื่อกูบ้างเลยเสียง
จากโรงพยาบาลนะคะร่างกายของป๋ายังไม่แข็งแรงค่ะ
ไอ้เกียว
จริงด้วยค่ะป๋าช่วงนี้ป๋าห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ไม่เอา ป๋า แต่เนี่ยเขาพูดถูกแล้วนะครับป๋าจะดื่มเลยเนาะ มาดี ป้าต้องดูแลป๋าอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะคุณใหญ่คะ บ้านนี้จะดูแลแบบไม่ให้คลาดสายตาเลยนี่ค่ะ
โอ้ยไม่มีปลาเลย
ตีเป็นถุง
เอ๊ะป้านีคะนั่นเป็น
ไอสัตว์นี่
ใช่ค่ะ
เกี่ยวมากเลย
อะไรอ่ะ
ร้อน
เหมาะกับป๋าสุดเลยครับงานนี้งั้นผมขออวยพรให้ป๋าเลยดีกว่าผมขออวยพรให้ป๋ากลับมามีสุขภาพ โอเคความดีนะครับป๋าผมอวยพรให้ป๋าครับขอให้ป๋ากลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงประดุจหินผาที่อยู่บนเขาสูงใหญ่ ตั้งตระหง่านท้าแดดลมฝนและที่สำคัญนะครับ
ไอ้เหี้ยตกกูบอกเขาตกมากูได้เฉยเลย
นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มี
ให้ดื่มค่ะ ไม่ได้ค่ะอยู่ในหน้าที่
ไล่กระดองเต่านี่มันเขาไปทำอะไรวะ
ชาอะไรเนี่ย
มีทุกอย่างเลยค่ะผลไม้สมุนไพรนะคะข้าวโอ๊ตข้าวเบือยข้าวบาเล่ค่ะ มีข้าวกล้องงอกด้วยมีข้าวกล้องงอกด้วยค่ะคุณ
บ้าป๋าแน่
นี่แกเป็นครอบครัวเจ้าสาวหรือยัง ยังอีกเหรอนี่มันใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วนะแต่แกก็สวยไม่ทันหรอกไม่สวย
เฮ้ยน้องเต่า
สิไม่ได้อยากแต่งสักหน่อย นี่แต่ ฉันเข้าใจแกนะแต่ แกต้องเข้าใจ
แต่กระดองเต่าเนี่ยมันทุเรศทุรังเหลือเกิน ทิ้งไป
เขาไม่ได้แต่งงานกับฉันเพราะความรักนะ แต่เขาแต่งกับฉันเพราะหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วจะให้ฉันมีความสุขได้ยังไงอะคะ
สมุดสคิด
เป็นเจ้าสาวที่โชคร้ายที่สุดมากกว่า
มาต้นเบี้ยวไปเบี้ยวมาวะ จังมันถือว่าเป็นลม
บ้านยกหน่อยนะ ผมกำลังทำความสะอาดก่อนที่คุณจะอยู่
ฉันมีเรื่องอยากจะตกลงกับนาย ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน
โอเคนะครับนี่คือป่าดงดิบคล้ายๆป่าจังเกินนั่นเองชีวิต
เป็นแค่การแต่งงาน สองคนจะยังมีอิสระ
คนจะไม่สามารถหาตามต้นไม้ที่มีสัญลักษณ์ต่าง
นายเข้าใจ
ๆแล้วก็ชาวบ้านธรรมดาสามารถอยู่ในชาวบ้านนี้ได้แล้วก็ชาวบ้านธรรมดา
เข้าใจก็ดี
แต่การที่คุณจะไปไหนเมื่อไหร่กับใคร คุณต้องบอกให้ผมรู้ทุกครั้งด้วย
นี่ ขนาดกับป๋าฉันไม่ต้องรายงานขนาดนี้เลยนายเป็นใครคะทำไมฉันต้องบอกนายด้วย
ผมเป็นสามีคุณไง
เพลงก่อน
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมหรอกนะ ที่จะให้คุณไปไหนมาไหนหรือว่าไปทำอะไรกับผู้ชายคนอื่น
ผมใช้เป็น Assassin's Creed สครับใช้ดาบก็ได้วะ
ผมจะไม่ยอมให้คุณทำลายชื่อเสียงของคุณตา และครอบครัว
นายไม่ต้องห่วง พี่ใหญ่ พี่ปาด กับป๋าเป็นครอบครัวของฉัน
ไม่ได้ครับขอยังต้องแปะไฟ
ฉันจะไม่มีวันทำลายพวกเขา เจอกันวันงานแต่งงาน
เฮ้ยปลา สกุยอะไรก็เฮ้ยพิวไอ้สัตว์ไอ้ เราจะไปดมชมปะการัง ปะการังขาดอะไรไม่ได้คือ หน้ากากดำน้ำ ที่ช่วยให้ตีนเป็ดตลอดอาชีพ เราจะไปปลูกปะการัง การังคือที่อยู่ที่กิน
ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะลูก
โอ้นี่ฉันกลุ่มโลกเอ้ยแต่ก็คล้ายๆยาในฟาคายเนาะ
ต่อไปเนี้ย แต่ก็จะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับ
โอเค
ป๋า พี่ใหญ่
ปะการังคือที่อยู่ที่กิน
พี่ปาดอีกครั้งคะ
คิดถึงอ่ะ
สิ่งแรกเราต้องเปิดเพลง
ก็ต้องหารถมาหนึ่ง ยากเลยลูก
Style Style
ยากสิคะทำไมจะไม่ยากล่ะ
โอเคเราชมเมืองน่ารักน่ารักก่อน
ถ้าเกิดแต่คิดถึงป๋าขึ้นมากระทันหัน แต่ก็ต้องขับรถมา
เราจะไปเรื่องการชมปะการังกัน
ไม่
ซึ่งการปะการังก็จะมีหลายอย่างที่ได้มามีครับก็ไม่เคยรู้
เนี่ย
ในว่า topic เราจะไปชมปะการังกันภายในเพลงนี้จบเมื่อไหร่ก็เราไปชมปะการังกันเลย นี่คือปะการังที่ยอดถึงเมืองมาครับ topic คือปะการังที่สวยงามที่สุดในโลกนี้เลย
อยากให้แต่อยู่ที่
ไม่แน่อาจจะไปชม ดาวกันเห็นแต่สนุกสุขสันต์เลยแล้วก็เปิดเพลงมันเขาใช้ฉากกันเลย
ก็เมื่อก่อน ตาก็อยู่บ้านเดียวกับพุทธนะ
ก็นึกว่าเมื่อก่อนไงคะ
โอ้โหแล้วให้เร็วเดี๋ยวลงวันนั้นไปเลยสิ่งแรกก็จะเห็นคือปากปากการังเอาไฟก่อน
แรก ก็ ลำบากใจบ้าง แต่พอนานวันเข้าเนี่ย ก็ชินไปเอง ป๋าไม่อยากให้เขาตั้งใจไปทุกอย่าง ผมอยากให้เขาเปิดใจ แล้วก็มอง สิ่งที่แบบสวยงาม
ขอให้แล้วนานเราจะมีอากาศหายใจ
และป๋าก็มั่นใจว่า เขาจะไม่มีวันทำให้ป๋าเสียใจ วันนี้แกอาจจะไม่เชื่อป๋า
โอเค
แม่ก็รู้ว่าสิ่งที่ป๋าพูดเนี่ย
คุณไม่พูดมากผมแปะไฟไว้ โอเคแล้วไปปากการังมาเรื่อยๆ ให้หมดแค่10ดีกว่า
ไม่เอา มันบอกว่า นั่นละนั่นละ
ที่ต้องการปะการังคือ ที่ต้องปลูกปะการังคือที่ทำไม่ได้คือปะการัง
ให้ป๋าได้ทำหน้าที่เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ป๋าจะยกหน้าที่นี้
ทีมบูด้วย ปะการังที่สวยงามไปเลย
แกไม่กินข้าวเหรอ
กินแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเรียกกินปลาเลย
กดลังดำเนินขึ้นมาไป เห็นเวลาแล้วปลุก เสร็จแล้วเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ปักอะไรไฟปักอะไรไฟเนี่ย นอนคืนก่อน ว้าว ว้าว
โอ้ยมานอนนี่เร็ว
เราเข้ามาชีวิตที่หมดเด็ดขาดจ้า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  นี่ สังเกตง่ายว่าถ้าเกิดปะการังเนี่ย มันจะไม่ติดกันอ่ะมันจะไม่สว่าง อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสว่าง โอเค
วินไม่กินปลาเผาอ่ะ
สวย กำลังเรืองแสงแบบว่า นี่คือปะการังเรืองแสงขั้นยอด การเรืองแสงที่ดีที่สุดในโลกนี้เลย นี่ โอเคเลย โอเค ผมว่าคนคงจะไปรางวัลมอท็อปปิกแบบนี้กันนะ แล้วคลิปนี้ก็ ขอจบกับมอท็อปปิกด้วย แล้วเจอกันด้วยนะ กับมอท็อปปิกในวันหน้า